เป่า
ก็พอดีกันแล้ววะทีนี้มึงก็หายมึงจะไปเอาตัวติ่งตัว
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Peel Channel นะครับผม
ใจดำจริง
มันแบบใช่ไหม
เนี่ยเห็นหน้ากูแล้ววะ
ใหญ่มันได้เซ็นนะเซ็นเซ็นมากกว่านี้นะเอาเบียร์มาทั้งนี้ทั้งคนไหนกินแต่คนเดียวนี้
กูเตะ ปวดแข้งปวดขาปวด กูไม่ลืมนะกูหรอก
สิบแต้ม หกสูง สิบแต้มสองใบ เต็งต่ำสี่สิบ สิบแต้มสี่สิบหกสูงยี่สิบ ห้าสี่สองเอา
สี่ร้อย ขายกันเลยเนาะ เป็นตั้งนี้
ไม่รู้
ยี่สิบบาท
มาหกสี่
หกสี่
ไม่แท้แท้ ว่าแต่ทีไม่ได้
เฮ้ยตัวเดียวเลยเนี่ย
สีแดง
เอาไปเบาหกสี่หกสี่หกต่
มันได้
เอายัง
สี่ตัวนี้
เอาเลย เดี๋ยว สามใบ อันนี้อยู่สี่ต่ำเอออ่ะ
เออ
ตอนแรกจะเห็นผ่าอยู่นี่
หกสามเอี่ยว
เออหกสูงสิบแต้มไม่โดนสักอัน โดนแต่เต็ง
วันเลยสี่
ว่าสี่อยู่เต็งต่ำสี่สิบกัน
ห้าต่ำมาใส่หกสี่
ห้าต่ำเดี๋ยว ห้าต่ำมาใส่หกสี่ผมอยู่หกต่
หกสามเอี่ยว หกสามเอี่ยว
โอ้ได้เลยนะ
ใครได้
นั่นเลยเปลี่ยน สองร้อยหก
จ่ายอีกร้อยหกเฮ้ย ร้อยสี่
ใจสองร้อยหกเพื่อนนั่นเอง
ำหกสี่ได้หนึ่ง
จ่ายสองร้อยสี่
เออสองร้อยสี่
อันนี้อะไรเนี่ยจ่ายเลยมันในติ่งเลย
ก็สิบไว้
เอาปั้นให้เลย
ห้าต่ำอ่ามาหกสี่
อาจารย์ปั้นให้
เจ้ากัน ผมมาหกต่ำอายก
อ่ะ
อาจจะสี่ร้อย
เอาไม่ได้
นั่นเหรอ
มาแล้วไอ้ลูกเสียง
นี่
ต่ำ
เต้าไปเต้าฝากเอาเรียนไม่เอาละได้ละ ได้ละได้
เอาเลย
ได้ละ
คนแรก
โดนหกต่ำกินไปสองทีเลยสามทีเลย
เอาตีนเนี่ยจะยี่
ข้าวข้าวตับ
เอาไปแทง
สี่ได้
หก
สี่หก
โอ้
แจ้งผมเลยแต่
นับยากเลย
ห้าสี่สอง
ก็ยื่นให้กับพี่
แยกไม่ได้
ห้าสี่หก
กักคุก
กาหกสองเลย
เต็งสองเต็งหกอย่างเงี้ยล่ะเนี่ยอยากเล่นไง
สาม
มาตัว
สามนนแรกใช่นน
ล่มบบพี่ตัวแกเสียกำไรเมื่อเลยนะ
อืม
เออเท่าไหร่นะพี่
หกพัน
ไม่เหลือเลยนะ
เข้าใคร
เชื่อรักกู
กำไรหกพัน
ทำไรหก
นี่แกโจกทุนมายังเนี่ย
ช่วงอีกพันหนึ่งแต่ว่าพี่ย้อนออกสี่พันสองสามสี่พี่ย้อนออกสี่พัน
ยืมให้ชิง
แล้วก็กำไรยังอยู่อะคนยืม
อยู่ไหม
คิวเต็มมีคู่อะ
ถ่ายออกให้อ่างอ่างเอาไปผ่านมัดนั่งนั่งใกล้ๆพี่ก็ได้ไหน
มันจะนี่เลยนะเป็นแบ็คหลังให้อะ
แบ็คให้ใครมึงจะแบ็คใคร
ให้เกียร์นะ
ห้าสาม
เดียว
เลย
สิบแต้ม
ห้าสี่
ว้ายสองให้บน
หนุนขอบคุณครับ
ห้าสามเอี่ยวครับ
หกหกหกสิบสอง
ใช่ไหมนะ
ตามใบหลังทั้งแท้ตามลูกมา
สิบแต้มครับ
เนี่ยเนี่ย
เออห้าเอี่ยวเลย
สาม
อยู่กับอันนี้ได้อะไรพวกสามเอี่ยว
ไอ้ตองไปแทงอะไร
ห้าสี่สี่ครับ
เนี่ยเอาหกเอาเก้าเก้าเก้าเป็นสามไหมล่ะ
เออหกเจ็ดเป็นเก้าสาม
เออเจ็ดเป็นเอี่ยว
ใช่ไหม กลับไปก็ได้
ก็ <coughs> ราคาต่ำก็ได้หกร้อย
นน
ร้อย
ขอตังค์สิบบาท
ต่ำหกร้อย
ขอสิบบาทซะด้วย
ขอร้อยหนึ่งเลย
เดี๋ยวขอยี่สิบก็ยี่สิบเลยนาย
ก็เอา
เอ้ยซื้อที่กินนะ
ขอร้อยหนึ่ง
อ่าอ่าเนี่ยสองแผลแล้วอ่ายกขึ้นแผลหนึ่งก้ามาก้าหกสองแผลหนึ่ง
เอายัง
ใช่ไหมล่ะ
แต่นั้นก็
ตรงนู้นยังเคลียร์กันไม่จบเลย
แผล แผลละหกร้อยสองแผล
นั่งรูปโคตรสวยเลย
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้
ชมกันต่อชมกันต่อ
ต้องเอาถึงหกร้อย
อันนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
พี่เด้อ
หนูยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
เปิดแล้วพี่
นำเราเขียน
มันจะได้ได้ได้ไง
ทุนมึงเอาไปแล้ว
เอานี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลย
ทุนเอาไปยัง
นี่ทุนหกร้อยดูเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งเล่น
เอาไปกันแค่
นี่ผมกักห้าต่ำอาแสนละหกร้อยอามากักหกสองผมล่มต่ำอายกอาใส่หกร้อยพันสอง
เคลียร์เงินกันหน่อยครับ
เนี่ยมีตีรี
เห็นผมไม่ทันก็เลยที่ขี่กู
บัตรไอ้สดเลย
เปิดเดียวเปิดเดียวไม่โต
สิบแต้ม
สามร้อยหนึ่งได้มาแค่เนี้ย
สามร้อยเนี่ยให้
สอง
ให้แล้ว
ได้มาแค่นี้เนี่ย
พักหนีผมแล้ว
เก็บเก็บไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
สามสี่ห้าสี่ห้าสามอาจารย์ได้
แกกินอะไรแกจะซื้อมาให้
ไม่กินไหนตู้จะกินเป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่
อ่าตั้งนี้ก็ได้อะ
โอ้ยต่อยอด
เออขนาดก้มมึงนี่
เออพูดดังหลายอายเขาไม่ใช่พูดอ่างๆในกล้องเราอะ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวกับที่ที่คนละที่บาทสองบาท
เดี๋ยวมาเมาบน
ตรงต่ำใช่ไหมน้องอยู่สองคนเนี่ย
อ่าแล้วแก
อย่าแย่งกัน
อ่ากินเยอะๆนะเดี๋ยวให้อ่างไปส่ง
กินเยอะไหนเบื่อ
อืมให้เป็นดักให้มันเตลิดไปทุกอยู่หนองพูด
ทำได้
เราสี่สองสองใบ
มาเลย
สองอ่ะมองไป
สองต่ำสองสี่สองเหรอ
หาที่ห้า
ดาวของไว้
กินเหล้า
กูมีแล้วกูยังไม่ได้เปิดเลยอยู่ไหนวะ
เกมไม่เปิดกันไหนจะไปถึงไหน
ที่ห้ากูใครไปแดก
กูเอง
เปิดกิน
กูเอง
ไอ้ขี่ครอก
มืดจังเลยเยอะเยี่ยวแล้วพี่
อย่าออกเมื่อไหร่อ่างเสียงดังมึงอ่ะ
กะกะเออ
ยังไม่เห็นเขายิบเป็นเลยเฮ้ยเปิดยกแม่งกิน
เอาไม่มั่นใจ
สองร้อย
ใช่แล้วพี่เอาสี่ร้อยก็ได้เอา ห้ามโกงนะพวก
เป็นไงตะวัน ไม่คืนนะ
กลัวเลย แต่ทางไหน
แต่
ขาดทุนคืนนี่เลย
แต่นิดหน่อย
อะไรสามต่ำ
นิ่งๆเลย
สองต่ำ
แต่มึงเอาไปเนี่ยร้อยนึงไปรีบรีบเลยรุดบุดบุดเลยไม่ถูกเลยเสียที่
ตอนนี้สามสี่ห้า
สองต่ำ
โอ้
สามสิบห้า
ต่างผมก็เขียนทุนผม
สองเหี่ยวหกสาม
ลงต่ำ
ไม่ออกเลยสามสี่ห้าตั้งแต่ให้มา
ไม่ออกเลย
แหม
ไม่ออกไป
แต่มากห้าสามสองแต่เป็นเป็นสามก็เอี่ยวมา
นี่เลยเอาแค่นี้อยู่หกสูง
เอาแค่สี่สามแพ้เนี่ย
อยู่หกสูง
ครับ
เฮ้ยพี่กักไหนวะพี่ลืมกิน
สองสี่ห้า
สี่ห้าหาไปสองต่ำนะผมลดต่ำอ่ะ
เปิดครับ หกสามเอี่ยว
โอ้
สี่ห้า
นี่โดนติ๊กต่ำ
ลงต่ำ
ติ๊กต่ำสี่สิบเลย
สามสิบห้าไม่โดนสิบแต่ไม่โดน
พอดีอะไร
ไม่ถูกก็ไม่ถูกคือกัน
ผมก็ได้ทุนขึ้นนะมา เอามาไหน
เต็งต่ำไปนะครับ
เล่นต่ำนี่ครับเนี่ยทอนยี่สิบครับ
เปลี่ยน
ใช่ไหม จะทุนคืนไม่ได้แล้วเนาะ
นี่
สี่
ห้าสี่ยังไม่จ่ายหกสูงไม่ยังหกต่ำทอนยี่สิบทัว
เอาไม่ทอน
ไอ้ไอ้นั้นมาพอดี
ผมลงต่ำก็ได้หรอมามันมีสอง
เมื่อกี้นี้ เออ
กูยังไงกูก็ต้องได้ เอาคนละครึ่งอ่ะ
อะไรกันพี่
แล้วมึงไม่ให้สองต่ำเลย
นะครับสี่ห้าผมขาดเลยเนาะ
ใช่
ใช่
ใครโกงใคร
เอา
ทำไม
ผมล้มต่ำผมก็ได้ดิผมก็ได้จึกนึงเด็ใช่ไหมล่ะ
ทำไม
เอาผมกักสองอ่ากักสองต่ำสองก็ไม่มีหรอกผมล้มต่ำ
เอาขึ้นทุนให้
สิบแต้มแล้วใส่ห้าต่ำมาเล่นมาเนี่ย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอามาใหม่เดี๋ยวเอามาไล่ก่อนเฮ้ยอ่า
เดี๋ยวงงงง
เดี๋ยวเดี๋ยว นน
ห้าสี่สองใส่ห้าสอง
เอาอันนี้พี่กักสี่ห้าเฮ้ยใครคิด
แต้มก็ห้าสี่สองอาจารย์
สี่ห้า
ไอ้ตัว
ตติ๊กเอาไปขาด
ครับพี่
เอออาทิตย์กันมานั่นปึ๊บพี่ลมต่
ตติ๊กได้แล้วสี่ร้อย
ำอืมพี่ลมต่ำแล้วติ๊กยก
ไปเคลียร์เงินไม่จบครับ
พี่ลมต่ำพี่ลมต่ำตติ๊กได้สี่เปียอันนี้กี่บาทเนี่ย
เออ สี่ร้อย
แค่นี้กระจกไม่ใช่ไหม
อืมคน
แล้วอาจจะเอาไหนเขาเนี่ย
เออใช่สี่พี่ตติ๊กตติ๊กเสียแปดได้สี่พี่ได้คืน
อ่า โอ้ยมันยังคิดว่าเอาตังค์อีกเนาะอ่า
วงจะล่างอย่างนี้แหละ
หนึ่งสอง
มึงยิงมึง
กูตามไปทันไอ้ตู้จริงๆกูบอกถูกเลย
แท่งไหนแหละปักนี่สิบแต้ม
สิบแต้มกับห้าสี่สอง
เมื่อกี้ผมบอกแบกผมให้สองร้อยหายังไม่เอา
ยังได้ตัดของ ไม่ได้ด้วย
ยิงแดง
ไอ้ตู้มึงค่อยคิดกูได้ถ้าเกิดกูได้เดี๋ยวกูให้มึงร้อยนึงตู้ อาทิตย์กูไม่ไว้ใจเลย
นะสนุก
เอาตู้ไอ้เต้าเปิดไอ้ตู้เปิดอ่ะ
ให้ไร
มีหกก็เอียว
หกครับเอียว
สาม
หก
หก
กินโล้นฮะ
เวลากูเล่นมันก็ไม่ออก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถูกกูก็จะได้ถูก